สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม.3 นะครับ เนื่องจากว่าเราอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้เรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเป็น เรื่องสุดท้ายนะครับของบทหน่วยการเรียนรู้ที่1ครับคือเราจะจบแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1เดี๋ยวอาจารย์ขอ มาทวนก่อนเนื่องจากว่าเราไม่ได้เรียนใช่ไหมครับอาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวมาย้อนดูที่เราเรียน ก่อนนะครับ โจทย์ที่1นะครับเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ที่1นะครับ อันนี้อาจารย์ทวนนะครับอาจารย์ขอ ไปเร็วๆนะครับ อย่างแรกที่อาจารย์บอกนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูคือฝั่งที่มี x ใช่ไหมครับแล้วก็มาดูว่าตัวเลขอะไรที่ อยู่กับ x นะครับอันนี้ก็1ทำการบวกใช่ไหมครับอยู่กับ x แสดงว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มคือ ฝั่งตรงข้ามของบวก1ก็คือลบ1ใช่ไหมครับจากนั้นก็มาเขียนลบ1ฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยทั้งสองสมการนะครับ รองไว้ด้วยนะครับจริงๆนักเรียนก็ได้ทำ แบบฝึกแล้วนะครับเรื่องนี้1บวก1ก็ได้ x ฝั่งนี้ก็จะได้ลบ6นะครับอันนี้เป็นการบวกหรือว่าเป็นการลบนะครับมันสามารถใช้ได้นะครับ สองวิธีเลยนะครับที่เราเรียน2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ กราฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับมากกว่านะครับเป็นจุดโปร่งใช่ไหมครับเนื่องจากว่ามันมากกว่ามันไม่มีเท่ากับนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการบวกแล้วก็การลบนะครับ ไปดู ขอลบ เรื่องที่2ที่เราได้เรียนวันนั้นก็คือการ คูณใช่ไหมครับการคูณ x คูณอยู่กับ2คูณอยู่ใช่ไหมครับเมื่อกี้เป็นการบวกอันนี้เป็นการคูณ การคูณก็เหมือนกันนะครับวิธีการคล้ายๆกันนะครับก็ดูฝั่งที่มี x นะครับก็ไปดูฝั่งที่มี x นะครับแต่ว่าเมื่อกี้การบวกถ้าเป็นการบวกเราต้องนำลบใช่ไหมครับ การคูณก็เหมือนกันถ้าเป็นคูณแสดงว่าเราต้องนำมา หารใช่ไหมครับ นำเนี่ย1ส่วน2มาถ้าอาจารย์ให้1ส่วน2แสดงว่านักเรียนต้องให้การคูณมาใช่ไหมครับ ก็ใส่1ส่วน2นะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีลบก็ใส่1ส่วน2เฉยๆถ้าเป็นลบ2นักเรียนก็ใส่ลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับ อันนี้เราเรียนแล้วนะครับอาจารย์ไป แบบเร็วๆนะครับ ก็มาใส่ทั้งสองข้างของสมการนะครับแสดงว่าฝั่งนี้ก็ต้องเหลือ x นะครับอันนี้ก็เหลือลบ5ใช่ไหมครับได้มาอย่างไงลบ5ก็ตัดกับ2อยู่นะครับ2 1 2นะครับ แล้วก็2คูณอะไรได้10ครับ2คูณ5ใช่ไหมครับ2 5 10อันนี้ก็เหลือลบก็นำมาด้านล่างนะครับ โอเคนะครับกราฟก็จะเป็นดังนี้นะครับเป็นจุด ทึบนะครับทึบ x น้อยกว่าก็ไปทางซ้ายใช่ไหมครับอ่ะ โอเค สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ อ่ะอันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนเลยนะครับ อ่ะในโจทย์ของเราเนี่ยโจทย์นะครับมันจะยากขึ้นนะครับอ่ะตั้งใจฟังแล้วกันนะครับโจทย์มันจะยากขึ้นนะครับนี่คือโจทย์ของเรายาวๆเลยนะครับ เนื่องจากเราได้เบสิกแล้วครับอาจารย์ก็เลยเอามาการคูณดูให้ดี การคูณการบวกมาอยู่ ด้วยกันนะครับมารวมเมื่อกี้เราเรียนแยกการบวกอันนึงแล้วก็การคูณอันนึงอันนี้อาจารย์เอามารวมนะครับเอามารวม อ่ะพอเป็น นักเรียนสังเกตเครื่องหมายนี่ไหมครับ อ่ะเครื่องหมายมันมีอยู่สองอันนะครับสองอัน อ่ะ พอเครื่องหมายมีอยู่2อันนะครับแสดงว่า เครื่องหมายมีอยู่2อันใช่ไหมครับเนี่ย มีอยู่2อันแสดงว่าอย่างแรกก็เหมือนเดิม ถ้าเรียนเรื่องนี้ก็โฟกัสเนี่ยฝั่งที่มี x นะครับ x อยู่ตรงไหนตอนนี้ครับ x อยู่ตรง กลางใช่ไหมครับก็คือ2คูณอยู่กับ x แล้วก็ไปลบกับ10โฟกัสฝั่งที่มี x นะครับโฟกัสฝั่งที่มี x จากนั้นนะครับ เดี๋ยวพอดี จออาจารย์มันอาจจะเลื่อนนะครับสไลด์นะครับในนี้มันอาจจะเลื่อนเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ ดูฝั่งที่มี x ฝั่งที่มี x ของเราอยู่ตรง กลางใช่ไหมครับอยู่ตรงกลางนะครับ ดังนั้นพอมีเครื่องหมาย2อันนักเรียนสังเกตให้ดีพอมีเครื่องหมาย2เครื่องหมายเนี่ยแสดงว่าเราต้องทำ2ครั้งนะครับก็คือแยกกันทำฝั่งนี้อันนึง ทำฝั่งนี้อันนึงนะครับข้อนี้อันหนึ่ง นะครับก็คือลบ4นะครับ ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x ลบ10ทำข้อนี้ข้อหนึ่งแล้วก็ เราต้องทำข้อไหนข้อครับก็ฝั่งนี้ใช่ไหมครับฝั่งนี้ ก็คือ 2x นะครับ 2x 2x ลบ10นะครับอาจารย์เขียนไว้สวยนะครับ 2x ลบ10น้อยกว่าเท่าไหร่ครับเนี่ยน้อยกว่า10ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องทำ2ข้อพอเป็นแต่ละข้อแบบนี้แหละมันอาจจะง่ายขึ้นมันก็เหมือนนะครับมันก็เหมือน ข้อหนึ่งที่เราทำเลยนะครับพอแยกนะครับ ขั้นแรกนักเรียนต้อง ต้องแยกให้เป็นนะครับต้องแยกให้เป็นนะครับ เขียนต้องแยกให้เป็นนะครับโอเคเรามาดูข้อ 1 ก่อนนะครับข้อ 1ลบ4นะครับลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2x ลบ10นะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ แก้สมการข้อนี้ อย่างแรกในเรื่องนี้คือนักเรียนต้องแยกต้องดูให้ออกนะครับพอเป็น2เครื่องหมายมาทำฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาทำฝั่งนี้แสดงว่าเป็น2ข้อนะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับนักเรียนอาจจะดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับมันคล้ายๆโจทย์ที่เราเรียนนะครับของที่แล้ว ดูฝั่งไหนก่อนครับ ใช่ฝั่งที่มี x นะครับฝั่งที่มี x ก็คือ2คูณอยู่กับ x แล้วก็ลบ10ใช่ไหมครับ วันก่อนเราเรียนก็คือ x ก็คือลบ10ถ้า2ก็2ก็คูณอยู่กับ x ใช่ไหมอันนี้อาจารย์เอามารวมก็คือการคูณแล้วก็การลบมาอยู่ในข้อเดียวกันแสดงว่า ดูฝั่ง x ของฝั่ง x ก็คือ 2x ลบ10นะครับ อันแรกที่เราจะกำจัดก็คือ10ใช่ไหมครับ10ไปทำอะไรกับ x ครับอีก2กับการคูณนี้ไม่ต้องไปดูก่อนนะครับ10ไปลบอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องเพิ่มคือตรงข้าม10ก็คือตรงข้ามลบ10ก็คือ บวก10ใช่ไหมก็คือ10ตัวเดียวนะครับ10ตัวเดียวนำ10นะครับมาบวกทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยทั้งสองข้างของสมการก็คือนำ10มาบวกฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นะครับ แป๊บหนึ่ง โทษครับ เดี๋ยวจออาจารย์ เริ่มนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ แสดงว่าพอเรามาเพิ่ม10นะครับเราจะตัดกันได้ใช่ไหมครับอันนี้ ปื๊ด ปื๊ด10ลบ4ได้อะไรครับ ก็ได้6ใช่ไหมครับฝั่งนี้ แสดงว่าโจทย์ของเราก็จะเหลือแค่นี้ใช่ไหม6น้อยกว่าหรือเท่ากับ เนี่ยก็จะเหลือแค่นี้ อย่างจากอันนี้หาแล้วครับลบ10บวก10ได้0นะครับอันนี้ก็ได้6ใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่นี้ จากนั้นนะครับมีอีกไหมมีบวกลบอยู่อีกไหมฝั่ง x ไม่มีแล้วใช่ไหมมีแค่คูณใช่ไหมพอการคูณนักเรียนย้อนไปดูครับพอการคูณแสดงว่าเราต้องนำ1ส่วน2ใช่ไหมครับ มันก็เป็นบวกเราก็ไม่ต้องใส่ลบนะครับก็ใส่บวก1ส่วน2คูณทั้งสองข้างอาจารย์ก็เอา1ส่วน2มาคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับเนี่ยเอาฝั่งมาคูณฝั่งนี้ด้วยแล้วก็มาคูณฝั่งนี้ด้วยนะครับ มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับจากนั้นอันนี้ก็จะตัดกันก็จะเหลือ x ใช่ไหมครับฝั่งนี้จะเหลือ x ส่วนฝั่งนี้2 1 2 2คูณอะไรได้6กับ2ก็คูณ3ใช่ไหมครับได้6จากนั้น x ก็มากกว่าหรือเท่ากับ3นะครับ x มากกว่านี่คือคำตอบนะครับ อันนี้คือคำตอบ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็แยกมาดูฝั่งนี้ 2x ลบ10น้อยกว่า10ใช่ไหมครับ 2x ลบ10เนี่ย 2x ลบ10น้อยกว่า10ก็เหมือนกันก็ไปดูฝั่งที่มี x ก่อนฝั่งที่มี x มีอะไรอยู่ครับมี 2x คูณมี2คูณอยู่กับ x แล้วก็ลบ10ตัวหนึ่งใช่ไหมครับเราจะกำจัดลบ10ก่อนแสดงว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มคือ นำ10นะครับมาบวกทั้ง2สมการนะครับฝั่งนี้ก็จะตัดหาย อันนี้มันก็จะเหลือได้10บวก10ก็ได้20ใช่ไหมครับมันจะเหลือตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า x มันจะติดอยู่กับ2ใช่ไหมครับ2คูณอยู่กับ x แสดงว่าเราต้องเพิ่มคือ1ส่วน2เหมือนกันนะครับก็เพิ่ม1ส่วน2ทั้ง2ข้างของสมการนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเหลือ x ของเราก็จะเท่ากับ10นะครับดูได้ไงได้10ก็2 1 2 2คูณ10ก็ได้20 x ก็จะเหลือ10แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆสิ่งที่เราเรียนมาแล้วนี่วันนี้อาจารย์แค่มาทบทวนจึงไปเร็วๆนะครับ จึงไปเร็วๆนะครับผม ถ้าเราเขียนในรูปสมการอันนี้ x อันแรก3น้อยกว่า x ใช่ไหมครับ3น้อยกว่า x x เราเขียนตัวเดียวพอนะครับอันนี้ก็ x เป็นน้อยกว่า10เราก็เขียน10ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ไปดูกราฟเป็นยังไง อันนี้อาจารย์ จะให้พวกเราดูง่ายๆนะครับคำตอบของเราคือตัวนี้ใช่ไหมครับเวลาเราจะเขียนกราฟ f น้อยกว่าหรือเท่ากับ3มากกว่า10ใช่ไหมครับ กราฟของเราก็จะเป็น ดังนี้ใช่ไหมครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ต้องเป็นจุดทึบแล้วก็น้อยกว่า10ก็จะมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับ x มากกว่านะครับกว่า3เป็นจุดโปร่งว่ามันน้อยกว่านะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับที่เราจะเรียนเดี๋ยวอาจารย์ให้แบบฝึก1ข้อนะครับเดี๋ยวไปดูในใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะใส่แบบฝึกในใต้คอมเมนต์นักเรียนไปดูนะครับแล้วก็ทำส่งนะครับในใต้คอมเมนต์เลยนะครับส่งแล้วก็ เขียน1ข้อนะครับแล้วก็เขียนในใต้คอมเมนต์เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ